อิ่มแล้วว่าจะไปกินกับเต็นได้ไหมเนี่ย
ได้สิพี่พี่ฟังเมนูแล้วพี่จะอยากทาน
เหรอ อีกเหรอ
เกี๊ยวกุ้งเกาลูนเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
โห
นี่ก๋วยเตี๋ยวผัดพริกเผากุ้งอยากทานไหมล่ะ
โอ้โห
ก็ได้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 เกรงใจ
นี่ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าร้านนี้นะใครชอบก๋วยเตี๋ยวก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวใครชอบข้าวก็มีข้าวให้ทานแล้วอร่อยทุกเมนูไปชิมด้วยกันค่ะแจ๋วพากินค่ะ
อืม
ร้านนี้ชื่อว่าร้านบ้านก๋วยเตี๋ยวค่ะอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก ยี่สิบ คุณธัญญาพาไปนะคะก็จะเจอกับคุณอ้องคุณอามนะคะซึ่งบอกว่าเปิดร้านมากว่า สิบเอ็ด ปีแล้วเห็นไหมบรรยากาศมันก็อีกแบบหนึ่งนะคะการเดินซื้อของที่ตลาดนัดไปทานที่บ้านก็ได้อีกแบบหนึ่งมาทานที่ร้านก็ได้ความสะดวกสบายอีกแบบหนึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเน้นเรื่องก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะว่าเป็นเมนูยอดนิยมของที่นี่ที่เด่นๆเลยค่ะชากังราว
โอ้โหอยาก
อื
นะก็จะเป็นแบบเส้นเล็กเหนียวนุ่มแล้วก็ราดน้ำกะทิเข้มข้นอ่า
ม ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
โปะหน้าด้วยหมูแดงนะคะถั่วลิสงหัวไชโป๊หวานแล้วก็เต้าหู้หมูสับกุ้งแห้งฝอยชอบเหมือนกันเพราะเครื่องมันเยอะนะคะแล้วก็อันนี้รสชาติกลมกล่อมมากส่วนอันนี้กำลังทานเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะก็
อยาก
อันนี้ก็ชอบอีก
จะใช้แผ่นก๋วยเตี๋ยวห่อนะคะแล้วก็มีเครื่องก็เป็นหมูสับซอสซีอิ๊วหวานทานกับผักกาดแก้วผักชีแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดราดลงไป
อืม
อร่อยเนาะ
ดู
นุ
อืม
สัญญา happy
่มๆนุ่มๆแล้วก็ผักเยอะๆทานแล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะส่วนอันนี้เกี๊ยวกุ้งเกาลูนค่ะก็ใช้กุ้งมาห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวแล้วก็มีน้ำซุปสูตรเกาลูนและอันนี้ไปแล้วต้องสั่งนะคะที่นี่เขาคิดสูตรเองก็คือปอมปอมเขาเรียกว่าปอมปอม
เออหน้าตาแปลก
คือเขาคิดเองด้วยการเอาขนมปังเนี่ยห่อไส้มันฝรั่งเอาไว้นะคะแครอทถั่วลันเตาไก่แล้วก็ผงกะหรี่มันจะคล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บแล้วก็กรอบนอกนุ่มในไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยแต่เป็นขนมปังขนมปังทอดอร่อยอยู่แล้วนะฮะตบท้ายด้วยเมนูบะหมี่ราดหน้าปูผัดผงกะหรี่นี่ค่ะก็จะเข้มข้นด้วยเนื้อปูและผงกะหรี่อันนี้คือดูจากตัวบะหมี่แล้วต้องนุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบทานแบบผัดก็มีเหมือนกันนะคะก๋วยเตี๋ยวผัดพริกเผากุ้ง
เออ ขนมปัง อืม
น่าทานมากคือก๋วยเตี๋ยวแบบจืดๆแล้วก็แบบพริกเผากุ้งมันก็จะเข้มข้นใช่ไหมคะทานด้วยกันก็ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะผัดกับกุ้งตัวโตๆส่วนอันนี้ค่ะบะหมี่กุ้งผัดพริกไทยดำนะคะก็อร่อยไม่แพ้กันหรือว่าใครอยากจะทานเส้นแบบฝรั่งก็สั่งได้นะคะสปาเกตตี้กะเพราทูน่า
อ๋อ ว้าว
หรือจะเป็นสปาเกตตี้กุ้งอบชีสคือไปเรื่อยเลยนะคิดเมนูไปเรื่อยเลยนะคะร้านนี้แล้วก็แบบว่าทำออกมาเด็ดๆทุกเมนูเลยทีเดียวค่ะสะใจสำหรับคนที่ชอบชีสนะคุณธัญญาเขาก็
ทำไมเขานั่งทุกโต๊ะเลยชัญญาเมื่อกี้นั่งในออกนั่งนอกเขาทานทุกอย่างเปลี่ยน
ชอบมาก เขาเขาทานหมดเขาทานหมดเขาบอกว่าทำหน้าที่
เขาเวียนไปทุกโต๊ะ
บรรยากาศไง
เออเขาทำหน้าที่นะคะอ่ะหรือว่าถ้าคุณอยากทานข้าวที่นี่ก็มีนะคะข้าวผัดปูข้าวผัดคลุกกะเพราหมูไข่ดาวก็สั่งมาทานได้
เขาเวียนไปทุกโต๊ะกินทุกโต๊ะแหละ น่าเห็นใจเขา
นี่ของหวาน
ด้วยเช่นเดียวกันส่วนอันนี้ เคยทานไหมข้าวฟ่างราดน้ำกะทิข้าวฟ่างอร่อยนะคือเม็ดมันจะเล็กๆๆๆๆที่นี่มีขายหาทานยากค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ที่เพชรบุรีนะคะแต่ร้านนี้ก็มีขายด้วยแล้วก็กล้วยหอมทอดแป้งนะคะกล้วยหอมทอดนั่นเองนะคะมาทานได้ที่นี่คือไปได้เลยตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะคือทางร้านนี่เขาจะปรับเมนูต้อนรับมื้อเย็นนะคะตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจะมีพวกน้ำพริกให้ด้วยนะคะแกงเลียงปลาดุกฟูผัดพริกสดแล้วก็ปอเปี๊ยะลาบด้วยนะคะ
เฮ้ยอะไรเหมือนสาคูอ่ะเอาข้าวฟ่างเหรอ เออเออ
ก็ไปกันได้ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่ม เฉพาะวันจันทร์จะปิดตอน ห้าโมงเย็นค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมคุณจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า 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 แปด แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า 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 แปด แปด เก้าค่ะ
ค่ะ อร่อยมากน่ากินก่อนจะไปพารวยเดี๋ยวเมื่อสักครู่ลืมบอกเบอร์ติดต่อของอุทยานรสองนะคะเผื่อใครอยากจะไป
ค่ะ
ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านร้อยโทพัชโรดมอุนสุวรรณเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ให้กับดิฉันแล้วนัดกันอีกจะพาไปล่องเรือชมสวนอัมพวา
ค่ะ โอ
เดี๋ยวจะเก็บ้ภาพมาฝากนะคะ
ย ค่ะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะว่าคนรักการถ่ายภาพไม่ควรพลาดเพราะวันนี้แหมมีไอเดียดีๆนะคะที่ก็เกิดมาจากการรักการถ่ายภาพนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามค่ะแจ๋วพารวยค่ะ